ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศี เดี๋ยวนะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ประจำวันที่ 16-28 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีตุลก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 23 กันยายน ถึงวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ channel นี้สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาและก็ราศีเลยนะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไป หรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคน อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ ก่อนเข้าเรื่องนะคะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลว่าใน episode นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ถ้าใครคนไหนนะคะที่ยังอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมที่จะฟัง หรือว่าไม่พร้อมในการที่จะรับรู้อะไรที่มันจริงมากๆนะคะ คิดว่าปิดไปในตอนนี้ยังจะดีกว่านะคะ พอดูจากแนวโน้มไพ่ในส่วนต่างๆที่เปิดไว้แล้วก็คิดว่า EP นี้ก็น่าจะขมๆหน่อยนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ใน episode นี้ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีความรักอยู่ตรงนั้น ในส่วนของความสัมพันธ์ แต่ว่ามันดูเป็นอะไรที่ห่างไกลจากความเป็นจริงมากๆ The Star กับ The Fool ความสัมพันธ์นี้ดำเนินกันไปในรูปแบบที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปทางไหน แต่ก็ชอบอะ ก็อยากอยู่นะคะ เป็นทุกอย่างเลยให้กับคนคนนี้ คือเราอยากอยู่ตรงเนี้ยเพื่อทำให้คนคนนี้เขามีความสุข ก็เรารักเขาอะ เราอยากทำสิ่งดีๆให้กับเขา แล้วเขาเองก็มีทีท่าว่ารักเราเช่นเดียวกัน แต่ก็นั่นแหละ มันมีประเด็นอะไรบางอย่างที่เป็นปัญหากันมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ และก็จะยังคงเป็นปัญหาต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นที่คุณไปดีลอยู่เป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว หรือว่าเป็นคนที่ไม่ได้ให้ในส่วนของความชัดเจนอะไรกับคุณนะคะ คุยมากไปกว่านี้อีก 4-5 ปีก็ยังคงจะต้องอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยความสัมพันธ์นี้มันดำเนินมานานแล้วนะ มันผ่านแบบช่วงโลกสวยมาแล้วว่าผ่านช่วงที่แบบเฮ้ยเราเป็นทุกอย่างให้กับเธอได้ เราอยู่ตรงนี้ได้ เรานู่นเรานั่นเรานี่ จนผ่านช่วงกระบวนการคิดเล็กคิดน้อย จนเริ่มเฮ้ยไม่แน่ใจแล้วอะเราไม่แน่ใจแล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันจะ work จริงๆไหม เริ่มกลายเป็นความเบื่อจากความเบื่อกลายเป็นความทุกข์นะคะ นี่คือ station สุดท้ายนะคะ ที่เห็นใน episode นี้คือคุณกำลังทุกข์ใจ ไม่คุณก็เขาอีกคนหนึ่งอะนะคะกำลังทุกข์ใจในความสัมพันธ์นี้มากๆเลยแบบว่า เฮ้ยมันจะไปต่อไม่ได้จริงๆหรอ เฮ้ยที่ทำไปมันก็เยอะนะ เราก็ทำดีไปเยอะนะ เราก็เป็นทุกอย่างให้กับเธอแล้วนะ ทำไมถึงแบบไม่เลือกเรา ทำไมถึงไม่ตัดสินใจ ทำไมสารพัดทำไมนะคะ ที่เกิดขึ้นใน episode นี้ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ใน episode นี้แต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างเริ่มจากคุณตุลก่อนนะคะแน่นอนว่านี่เป็นเพียงแค่ general reading เท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ อ่ะล่ะ Main energy ของคุณเป็นไพ่ Hermit นะคะ จริงๆแล้วใน episode นี้มันเหมือนกับว่าคุณตุลคุณเริ่มหยุดนิ่งแล้วก็ดูมีสติมากขึ้นนะคะหลังจากที่คุณเป็นคนคลั่งรักมาสักพักหนึ่งนะคะคุณเริ่มมีสติแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็คิดว่าเฮ้ยเราควรไปต่อข้างหน้าจริงๆหรอ <laughs> ถ้าไปต่อแล้วมันจะมีทางให้เราเดินจริงๆไหม เราไม่แน่ใจแล้วในตอนนี้ว่ามันจะ work จริงๆคือคุณไม่แน่ใจอะว่าการที่แบบ ไปต่อกับคนคนนี้มันจะทำให้แบบความสัมพันธ์นี้ work จริงๆเพราะว่าอะไรรู้ปะควีนถือไม้เท้าก็คุณทำไปหมดแล้วไงคือทำไปหมดแล้วมันก็ยังไม่เห็นทีท่าว่าอะไรมันจะดีขึ้นมันก็เลยทำให้คุณแบบเริ่มแบบกลับมามองในความเป็นจริงมากยิ่งขึ้นว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้จริงๆหรอในความสัมพันธ์นี้มันจะโอเคจริงๆหรอ เดี๋ยวเราดูนะคะว่าใน episode นี้ชาวราศีตุลลัคนาตุลตัวคุณเองจะเป็นยังไงอีกนะคะ ถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังดีอยู่ไหมมันก็ยังดีอยู่ตัวคุณเองก็ยังรักเขาและเขาเองก็ดูมีทีท่าว่ารักคุณใช้คำว่ามีทีท่าเพราะว่า2ถ้วยตรงนี้อาจจะหมายถึง1เคมีตรงกันเฉยๆก็ได้หรือความรู้สึกความต้องการบางอย่างเข้ากันได้ดีเฉยๆก็ได้ หรือ ถ้ามันดีจริงๆมันคือความรักจริงๆก็ได้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะชอบคนคนนี้มากๆเลยรักเลยแหละ รักคนคนนี้มากๆเลยอยากได้เขามากเพราะว่าเขาดูเป็นสเปคของคุณหรือเป็นอะไรในแบบที่ตัวคุณเองต้องการแล้วคุณเองก็รู้สึกว่าคุณแฮปปี้ที่มีเขาอยู่ คุณมองข้ามเรื่องบางเรื่องที่คุณกำลังจะรับไม่ได้อะหลังจากเนี้ยนะคะ ใน episode นี้นะคะถ้าสมมติว่าตัวคุณเองนะคะมีการพูดนะคะคุยถึงในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์นะคะก็ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเขาจะไม่ตอบหรือว่าไม่ได้พูดในสิ่งที่ตัวคุณเองอยากได้ยินนะคะ คุณจะทำยังไงกับเขาต่อไป <laughs> คุณอาจจะงอนแล้วคุณอาจจะน้อยใจและอาจจะกลับไปอยู่แบบคือดึงตัวเองไปอยู่ในที่ส่วนตัวของคุณเงียบๆคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะกลับมาหาเขาใหม่เว้ย <laughs> แปดถ้วย Oh my god อ่ะ episode นี้คุณตุลสรุปคุณจะ give up ไหมคะ คุณมีเกณฑ์ว่าคุณจะ give up ไหม No ทำไม เจ็บไปรักไปนะคะ คุณไม่ได้มีความสุขในความสัมพันธ์นี้ แต่คุณยังไม่ give up นะคะ คุณยังไม่อยากที่จะยอมแพ้และไม่อยากที่จะถอย แต่ว่าโดยสภาวะแล้วคือ เหมือนการที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปได้ก็ต้องอาศัยการหลอกตัวเองด้วยในระดับหนึ่งอะค่ะ ว่าสักวันหนึ่งมันอาจจะดี สักวันหนึ่งมันอาจจะแฮปปี้ก็ได้นะคะ มันถึงจะทำให้คุณไปต่อได้แบบไม่เจ็บมากนะคะ แต่ถามว่า เฮ้ย แล้วในความเป็นจริงอะมันเป็นยังไง มันก็ไม่น่าจะไกลมากกว่านี้อะค่ะ มันก็น่าจะได้แค่นี้นั่นแหละ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ คุณยังคงรู้สึกดีๆกับคนคนนี้อยู่นะ แล้วก็ยังชอบเขาอยู่มาก คุณยังคง คุณทั้งคู่อาจจะมี physical attraction ในเรื่องของการดึงดูดกัน แรงดึงดูดในเรื่องของแบบ physical หรือว่าในเรื่องของกายนะคะ ทางกายนะคะ ก็เป็นไปได้ แต่อย่างที่บอกมันเจ็บไปรักไป คุณทุ่มเทไปมากแค่ไหน คุณต้องการอะไรมา คุณต้องการอะไรได้รับคืนมากแค่ไหน คุณก็ดูจะไม่ได้อะไรอย่างนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูๆไปแล้วเนี่ย การที่จะไปต่อในความสัมพันธ์นี้ ถ้าคุณอยากไปต่อแบบสบายใจนะคะ คุณจะต้องไม่คาดหวัง 1 2 คือคุณต้อง พยายามคิดว่ามันไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ ใช่ มันไม่มีอะไรแย่ไปมากกว่านี้อีกแล้วนะคะ มันก็น่าจะได้แค่นี้แหละ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะ แล้วก็จะต้องยังเป็นทุกอย่างของเขาต่อไป คุณมีความรู้สึกผูกพันน่ะกับคนคนนี้มันตัดได้ยากใช่ไหมล่ะ และแรงดึงดูดทางกายมันก็ค่อนข้างสูงอะ ก็พอเข้าใจ มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ในส่วนของตรงนี้ ทีนี้แล้วเขาคนนั้นล่ะ เขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ Main Energy ของเขาเนี่ยเป็นไพ่ High Priestess Three of Cups เด็กถือถ้วยนะคะ King ถือเหรียญและเป็นไพ่7ไม้เท้า เขาน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วไหม เขาน่าจะเป็นคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว แต่ว่า ถามจริง อ่ะเขาเองก็ชอบคุณและเขาเองก็รักคุณเหมือนกันมีไพ่ในเรื่องของความรักและความรู้สึกเข้ามาแต่ว่าทีเนี้ย มันเหมือนกับว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้อะเพราะว่าคนที่เขามีอยู่อะสามารถที่จะให้ในเรื่องของความมั่นคงได้ไม่ได้หมายความว่าคุณให้ความมั่นคงเขาไม่ได้นะแต่หมายถึงคุณอาจจะให้ไม่ได้เท่าคนที่เขามีอยู่แต่สิ่งที่คุณให้ได้คือเติมเต็มในเรื่องของจิตใจ เขาก็เลยยังอยากมีคุณเอาไว้อยู่เขาโอเคในการที่จะทะเลาะกับคุณแต่ยังมีคุณอยู่นะคะเพราะฉะนั้นคนคนนี้จะพยายามประคับประคองยังไงก็ได้ให้คุณเองยังอยู่ในชีวิตของเขาเพราะลึกๆเขาเองก็ไม่อยากที่จะเสียคุณไปนะคะและเขาก็ไม่อยากเสียคนของเขาไปเช่นกันนะคะฟังมาถึงตรงนี้คนก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเห็นแก่ตัวจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ถูกก็คิดถูกแล้วนะคะอ่ะทีนี้ไปต่อ ชัดมากว่าคุณไปดีลกับคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะคะคุณตุลหรือไม่เขาก็ดูมีอะไรที่ปิดบังคุณเอาไว้ Oh my god เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาอยากให้คุณยังไปกับเขายังคงอยู่ตรงนี้เท่าที่ นานมากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ เขาตัดคุณได้ยาก ในขณะเดียวกันเขาก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ มันเป็นความเป็นจริง ที่ก็ค่อนข้างที่จะขม พอสมควร นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่าคุณชาวราศีตุลการที่คุณเป็นทุกอย่างให้คนคนนี้แล้วคุณอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปอะ มันก็ได้นะแต่มันก็จะได้แค่นี้ ถ้าสมมุติว่าใครนะคะที่คาดหวังในเรื่องของserious relationship นะคะหรือว่าเป็นในเรื่องของครอบครัวหรือว่าเป็นอะไรในแบบที่มั่นคง ก็จะต้องบอกว่ามันอาจจะยาก สักนิดนึงเว้นแต่ว่าตัวคุณพัฒนาตัวเองอะแล้วทำให้ตัวเองแบบว่าสามารถที่จะให้ความมั่นคงให้กับเขาได้อะ ในทางเรื่องของการเงินหรือชีวิตอะให้เท่ากับที่ คนของเขาสามารถให้ได้อะอันนั้นอะอาจจะพอมีลุ้นอยู่นะคะ ทีนี้ Oracle ออกมาบอกว่า express your love นะคะ release your ex and codependency นะคะ express your love ในที่นี้ที่ออกมาเนี่ยเป็นเพราะว่าดูๆไปแล้วเมื่อกี้ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมันดูตึงๆอ่ะมันดูตึงๆเบื่อเบื่อเศร้าๆรักกันอยู่แต่ว่าไม่ค่อยหวานกันเลยนะคะก็เติมความหวานให้นิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ไปต่ออันนี้คือกรณีที่อยากไปต่อนะคะ release your ex แต่ถ้าไม่อยากได้ก็ปล่อยทิ้งไปนะคะ codependency อะไรก็ตามที่ถือไว้ยึดถือไว้นะคะดูก่อนค่ะที่รักว่ามันคืออะไรมันคือกงจักรหรือว่ามันคือดอกบัวนะคะคุณสามารถเลือกได้นะคะว่าจะ อยากให้ตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์แบบไหนหรือมีคู่แบบไหนนะคะคุณเลือกได้นะคะโอเค คำแนะนำ a year from now a situation will improve นะคะแล้วก็ there is something better อย่างที่ซิดบอกนะคะความสัมพันธ์นี้ก็จะยังคงเป็นอะไรที่ไม่ชัดเจนไป นั่นแหละนะคะ a year from now มากกว่านี้อีก10ปี ก็คงจะอยู่ตรงนี้นะคะมันไม่มีความจำเป็นที่เขาจะต้องเลื่อนสถานะคุณคุณเข้าใจใช่ไหม The situation will improve นะคะมันแต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะคะ There is something better ข้างนอกนั่นมีอะไรหลายอย่างที่รอคุณอยู่แล้วอาจจะดีกว่านี้อยู่ที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่ค่ะนะคะเรื่องนี้นะคะชาวราศีตุลลัคนาตุลขึ้นอยู่กับการตัดสินใจและการเลือกของตัวคุณเองล้วนๆเลยนะคะไม่ว่าเลือกอะไรยังไงหรือตัดสินใจอะไรยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละทีนี้ของคนโสดนะคะ episode นี้เนี่ย <coughs> เป็นยังไงบ้างนะคะ Oh my god อัศวินถือเหรียญนะคะ4ดาบ9ไม้เท้า9เหรียญนะคะ คิงถือดาบ จะบอกว่าใน episode นี้นะคะจริงๆแล้วมีคนเนี่ยพยายามที่จะเข้าหาคุณชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะเขาพยายามเข้ามาพูดคุยด้วยเขาสนใจคุณเขาชอบคุณนะคะ แต่ชาวราศีตุลลัคนาตุลใน episode นี้เหมือนติดจัดอะคือแบบว่าไม่อะไรกับใครเลยอยากทำอะไรก็ทำอยากอยู่คนเดียว enjoy กับการอยู่คนเดียวอยากนอนอยู่บ้านดูซีรีส์ดูอะไรไปอยากอ่านการ์ตูนอยากทำอะไรก็แล้วแต่ที่แบบมันเป็นโลกของฉันและฉันอยากอยู่คนเดียวฉัน happy พอแล้วอะไรเงี้ย เมื่อคุณเปิดใจคุยกับใครนะคุณจะมีความรู้สึกว่า มันยังไม่ใช่อ่ะใน episode เนี้ยมันมีอะไรบางอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่ามันยังไม่ work มันยังไม่คลิกมันยังไม่อะไรมันอาจจะเกิดจากการที่1เป็นความลังเลใจของคุณด้วยคุณอาจจะเคยเพิ่งผ่านสถานการณ์อะไรที่ไม่ดีมาคุณยังไม่พร้อมในเรื่องของการมีความสัมพันธ์กับ2คือคนที่เข้ามาในช่วงนี้คือมันไม่ work จริงๆนะคะคุณก็เลยเลือกที่จะไม่สานความสัมพันธ์ต่อไม่คุยแบบเพื่อนด้วยเทก็เทนะคะ อ่ะทีนี้ บรรยากาศความรักความสัมพันธ์ pay attention to the red flag ตัวคุณเองดูระมัดระวังตัวเองมากๆนะคะในการที่จะมีความรักในช่วงนี้นะคะ อะไรนิดๆหน่อยๆที่แบบคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณไม่ชอบแล้วมันไม่ใช่คุณไม่เอาเลยนะคะ แล้วก็เป็น peaceful resolution นะคะ คุณอยากอยู่แบบในจุดที่ happy ที่สุดอะ คุณอยากจะพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่ happy มากที่สุด คือถ้าจะมีความรักก็อยากจะแบบ เอาให้แบบมันสบายใจอะคุยกันได้อะไรกันได้ในแบบที่สบายใจแบบ 100% ครึ่งๆกลางๆไม่อยากได้นะคะ ได้มาเยอะแล้ว ครึ่งๆกลางๆคุณมีความรู้สึกว่าไม่โอเคเลย แล้วก็ดูช่วงนี้ก็ดู enjoy กับชีวิตของตัวเองอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นเรื่องความรักเนี่ย แทบไม่เหมาะเลยนะคะ เอาละค่ะสำหรับของ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ ใน episode นี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ